กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทรายนะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเซตของน้องพีชขาวนะครับผมก็มากันแล้วนะครับสำหรับการรอมา1วันเนาะก็จากหลังจากที่เมื่อวานผมไป test มาเนี่ยก็สรุปคือผม test ถูกนะครับตรงกับเซต top เป๊ะเลยนะครับผม คือนะครับถ้าให้พูดง่ายๆเนาะน้องพีชขาวนะครับเป็นตัวละคร3ขวดเลือดนะครับแต่ว่าเป็นตัวละคร3ขวดเลือดที่สัตว์เลี้ยง slow เดนครับทุกคนเพราะฉะนั้นผลัด2ที่ใช้เนี่ยจะประหลาดนะครับจะเป็นน้องเปปเปอร์มินต์นะครับผมซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆจังหวะมันเหมือนกับไนอาเนตเป๊ะๆเลยนะครับผมผลัด2ที่ใช้อะไรเหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็จะมีแค่เปปเปอร์มินต์นี่แหละเนาะที่รองรับได้นะครับเพราะว่ายุคกวาตอนนี้น่าจะเก่าไปแล้วนะครับจริงๆลำไยก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็นี่คือ skill ของพีชขาวนะครับจะเป็นการปาคู่ในอย่างนี้นะครับผมก็ต้องคุมโซนดีๆนะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยดูรอบหน้าก็ได้เมื่อกี้พูดสายเกินไปนะครับผมก็ สำหรับด่านแรกนะครับเรามาเริ่มกับด่านสรวงสวรรค์เนาะก็สำหรับด่านสรวงสวรรค์นะครับถึงแม้จะไม่มีเซตติด top นะครับผมในวันแรกอะนะวันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็น day one นะครับมันยังไม่มี เซตแบบอะไรที่แบบพัฒนาขนาดนั้นเนาะมันเป็นแค่วันแรกนะครับเซตยัง test กันไม่สมบูรณ์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในอนาคตอาจจะมีเจอเซตที่ดีกว่านี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมรีบอ่านไงนะครับก็ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ด่านนี้ยังไม่ติด top นะครับผมยังแบบ แต่ผมว่าถึงแม้จะไม่ติด top แต่ว่าพอผมไป test คะแนนมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประมาณแบบ ท้าย top แบบเกือบติดตารางอ่ะอารมณ์แบบที่11ที่12อะไรอย่างงี้นะครับคะแนนมันไม่ได้ห่างจาก อันดับสุดท้ายของบอร์ดมากเนาะหลังจากที่ผมไป test มานะครับแต่ว่า นั่นแหละออกจากบอร์ดก็คือเริ่มจะอันนั้นแหละนะครับก็ ถ้าให้ผมพูดตรงๆแค่ในสภาพของ day one ตอนเนี้ย ไอวันอื่นผมยังไม่รู้นะคือ วันเนี้ยเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยคือน้องพีชขาวอ่ะถ้าพูดตรงๆเป็นตัวละครที่กลางๆนะครับในฐานะผัดหนึ่งนะในฐานะผัดหนึ่งนะครับใช่พูดงี้คือมันเล่นเป็นผัด2ได้เนาะแล้วมันเก่งด้วยไงแต่ว่าในฐานะผัดหนึ่งเนี่ยคือกลางๆนะครับมันเป็นตัวละครที่แบบ อย่าว่าไงดีอ่ะด้อยกว่าพญาวานด้อยกว่าเคสสตรอเบอรี่แต่ว่า จะดีกว่าพวกนายเนตอะไรงี้นะครับผมประมาณนั้นเนาะดีกว่าพัมดีกว่านายเนตอะไรงี้นะครับเป็นตัวกลางๆอ่ะ เล่นได้ทุกด่านแต่ว่าคะแนนคือ ห่างจากพญาวานค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวแต่ว่าผมขอไม่ spoil ก่อนแล้วกันนะครับขอพูดไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องความห่างคะแนนอะไรงี้ต้องไปดูกันอีกทีเนาะก็เห็นไหม3ขวดได้ตรงๆเป๊ะๆนะครับผม skill ก็เล่นไปเนาะ skill นี้แนะนำให้คุมโซนดีๆนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ เวลายื้อท้ายก็ต้องยื้อแบบนี้หน่อยเนาะช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากจบไอ้ skill น่ะมันยังไม่ได้จบทันทีนะมันยังมีเวลา delay อีกนะครับเผื่อไม่ชินไงอันนี้ผมก็พูดเตือนตัวเองเหมือนกันเนาะก็เรียกผัด2เปปเปอร์มินต์มานะครับผมก็ผัด2เปปเปอร์มินต์นะครับก็เล่นเหมือนไนอาเนตเป๊ะเลยนะครับคือเลือดมันเหลือด้วยซ้ำนะไม่ต้องยื้อท้ายด้วยซ้ำนะครับคือ นับ3 2 1ปุ๊บ1มันขึ้น skill เลยนะครับไม่ต้องยื้อท้ายด้วยก็เลยจะทำให้เซตนี้เล่นง่ายไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับเปปเปอร์มินต์ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเนาะก็ จริงๆด่านนี้เนี่ยจริงๆเปปเปอร์มินต์อ่ะมันจะมีพวก trick ในการอะไรกับปาร์ตี้หมีด้วยนะครับแต่ว่าไอ้ด่านเนี้ยมันยังไม่จริงจังมากที่จริงจังก็คือด่าน3เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอก trick ที่ทำให้ได้คะแนนมากขึ้นในด่าน3ประมาณสัก 5-6 ล้านได้เลยนะทุกคนรอดูกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ด่าน1มันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเล่นตามปกติเนาะ อ๋อลืมบอกเลยนะครับสมบัติก็ปกติธรรมดาเลยนะครับผมสมบัติใช้เป็นเครื่องยนต์เพิ่มระยะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ สมบัติ combo ก็คือตำราแล้วก็เคียวเนาะจริง อันนี้ผมไปก๊อปมาจากด่าน2นะทุกคนเพราะว่าด่าน1มันไม่มีเซตติด top ไงแต่ว่า มันน่าจะอารมณ์เดียวกันแหละเนาะก็เลยใช้ไปนะครับผมก็ ดูคะแนนจบกันครับเห็นไหมว่าเมื่อกี้ยูท้ายง่ายมากนะ ก็คะแนนจบห่างประมาณ23ล้านนะครับเห็นไหมสเกลมันจะพอๆกับไนยาเนตนะครับทุกคน เรามาต่อกันกับด่านวิหารเยรูซ่ากันนะครับทุกคนก็สมบัติเหมือนเดิมเป๊ะนะครับเพราะว่าไอ้ด่านนู้นผมก็ก๊อปมาจากด่านนี้นี่แหละนะครับก็ ด่านนี้นี่ที่ค่อนข้างจะโอเคนะประมาณกลางๆได้อะคือติด top board ประมาณกลางๆนะครับผมตามที่บอกดีกว่าพัมดีกว่านายเนตแต่ว่า ไม่ได้โหดไปกว่าไอ้พวกเคฟสตรอเบอรี่พยาวานนะแต่ว่า ด่านนี้จะไม่ได้ดีกว่าพัมนะเพราะว่าพัมด่านนี้มันอันดับหนึ่งไงตามที่บอกนะครับผม ก็ถ้าเรามาลองมองดูดีๆเนี่ยผมว่าเหตุผลที่น้องไม่ติดบอร์ดด่านแรกด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่า เดี๋ยวดูเลย ulti ใกล้มาแล้วนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมคือน้องเนี่ยเป็นตัวที่อารมณ์แบบพลัมนะครับคือเท้ามันติดพื้นเนาะแล้วก็ ulti เนี่ยทำไปเล่นไปใช้สมาธิเยอะมากนะครับพอสมควรเลยเนาะเราก็เลยแบบพอเล่นไอ้น้องเนี่ยเราอาจจะแบบไม่สามารถไป manage การเก็บดอกบัวอะไรอย่างนี้ได้ในด่านแรกไงทุกคนผมก็เลยมองว่า โอกาสพลาดดอกบัวแล้วก็ด้วยความที่มันติดพื้นแล้วก็ไม่ใช่ซูเปอร์แม่เหล็กด้วยเนี่ยมันก็ แทบจะบังคับพลาดแบบเยอะมากๆอยู่แล้วเนาะแล้วเหรียญบัวแต่ละอันคือ คะแนนนี้คือแทบจะไม่ค่อยแพ้หมีลุงเลยนะคือน้อยกว่านิดเดียวเองนะครับและปริมาณเยอะด้วยไงก็เลยแบบ มองว่านั่นแหละน่าจะเป็นเหตุผลที่น้องไม่ได้ติดบอร์ดในด่านแรกนะครับปัญหามันไม่ค่อยเอื้ออวยสักเท่าไหร่เนาะ ก็อารมณ์แบบพัมนั่นแหละพัมก็ไม่ติดบอร์ดด่านแรกนะครับเพราะว่าพัมมันไม่เหมาะกับอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเห็นไหมพอเป็นพัมด่านนี้ปุ๊บพอเป็นน้องด่านนี้ปุ๊บมันก็เริ่มจะมี scene ขึ้นมาเลยเนาะเห็นไหมคือ setting ด่านมันก็เกี่ยวนะครับตามที่บอกมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4ในการเล่นเกมนี้นะ ก็สำหรับในด่านนี้นะครับน้อง อะไรวะพีชขาวนะครับ น้องพีชขาวจะจบค่อนข้างสวยนะจุดจบคือค่อนข้างจะสวยมากนะครับสวยกว่าแม่พญาวานอีกนะ เดี๋ยวคุณรอดูได้เลยแบบจบพันแรกมันสวยมากนะครับคือ ไม่รู้สิไม่เคยเห็นคือช่วงนี้3ขวดเลือดไม่ค่อย meta ด้วยแล้วคือแบบ ไม่ค่อยเห็น3ขวดเลือดไปจบไกลขนาดนั้นสักเท่าไหร่นะครับคือมัน perfect มากจริงๆนะแต่ว่า นั่นแหละ base แต้มมันไม่สู้นะครับก็เลย คือเอาตรงๆ base แต้มตัวนี้มันค่อนข้างน้อยนะถ้าเอาตรงๆเลยคือ วันผมไป test มาเมื่อวานอ่ะมัน base แต้มน้อยมากนะครับคือเนี่ยเห็นไหมคือมันประมาณนายเนตอะไรงี้นะครับผมก็เลยแบบ ถ้าเทียบกับไอ้พวกพยาวานอะไรเงี้ยมันก็ มันค่อนข้างเลวร้ายนะครับแต่ว่ามันเล่นได้นะมันติด top board อยู่นะครับแต่ว่า สำหรับสมัยนี้แล้วไปเทียบกับนายเนตนี่มันก็ outdate นิดหน่อยนะครับแต่เข้าใจได้เนาะเขาก็ต้อง เรียกว่าไงอ่ะเก็บสเกลหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะโกงเกินเนาะผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วว่าเขาก็ต้องเก็บสเกลเนาะก็เลยไม่ค่อยมีตัวเก่งกว่าพยาวานมานะครับช่วงนี้ก็ นี่เห็นไหมคุณดูจุดจบดิเนี่ยแทบจะเก็บขวดเลือดขวดที่4แล้วนะคือระยะมันค่อนข้างจะ โอเคมากนะพยาวานยังไม่จบประมาณนี้เลยใช่ไหมเท่าที่จำได้นะครับผมเท่าที่จำได้นะก็ เรียกผัด2เปปเปอร์มินต์มาเหมือนเดิมนะครับก็ผัด2เปปเปอร์มินต์นี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับที่จะไม่มีมากเนาะด่านนี้ เล่นไปตามปกติเลยนะครับถ้าใช้ลำไยใช้ยุกวาอะไรอย่างนี้คะแนนก็น่าจะลดลงอีกประมาณ10กว่าล้านนะครับแต่ว่าผมว่าเล่นถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยเล่นเปปเปอร์มินต์ดีกว่านะเปปเปอร์มินต์มันก็เป็นตัวละครที่ พูดตรงๆว่าตอนเนี้ยเริ่มมาแรงนะผม มองในทางกลับกันอ่ะมันเริ่มจะมาแรงแล้วนะครับตัวนี้ยิ่งใน Breakout ยิ่งในฐานะผัด2จังหวะแนวๆเนี้ย มันครองอยู่นะครับ Breakout นี่คือผมว่าน่าจะอยู่ค่อนข้างจะโอเคนะน่าจะอยู่ยาวพอสมควรเพราะว่า ตัวน้องจังหวะมันค่อนข้างจะ iconic นะครับแถมผลิตเยลลี่ก็โอเคด้วยนะก็ เริ่มจะเห็นบ่อยนะครับตามที่บอกเนาะ ไม่ใช่ตามที่บอกสิตามที่เห็นกันในช่วงนี้ ก็เดี๋ยวดูเลยนะครับแบบยื้อท้ายง่ายมากนะไม่เรียกยื้อท้ายด้วยซ้ำเรียกว่าแบบเด้ง skill ก่อนจะเลือดหมดอีกอ่ะ เดี๋ยวคุณดูเลยนะครับ3 2 1เห็นไหมผมไม่ยื้อเลยนะครับเห็นไหมไม่กระโดดอะไรเลยนะครับผมเห็นไหมสามารถ ulti ได้แบบง่ายๆเลยนะครับโล่ไม่ต้องไปชนพังเสียสละอะไรด้วยเนาะ ก็สำหรับในด่านนี้นะครับจะห่างแค่13ล้านเท่านั้นเห็นไหมคือ ห่าง20ล้านกับห่าง13ล้านนี่เห็นไหมปัจจัยด่านมันส่งผลนะ มาต่อด่านสุดท้ายครับกับด่านในอำเภอยุกวานะครับผมก็ด่านนี้เป็น test subject ของผมเมื่อวานเนาะเป็นตัวละคร เนี่ยเอาตัวละครเนี่ยมา test ในด่านนี้นะครับซึ่งก็ผม test ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละก็รู้ <laughs> ก็แอบจะ spoil ตัวเองนิดหน่อยนะครับว่าจุดจบตอนนี้ก็คงจะไม่ได้สวยหรูอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า อันนี้ขอบอกก่อนนะคือ ฟังผมบ่นๆไม่ใช่บ่นๆสิฟังผมแบบบอกว่าน้องกลางๆน้องพอๆกับในนี่อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งตัดน้องนะครับผมคุณยังไม่ดูผัด2นะครับผัด2คือสุดจริงๆตัวนี้ผมบอกเลยผัด2คือโคตรสุดนะครับเดี๋ยว รอดูพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำผัด2ให้นะครับผมคือ ตัวนี้ผมแทบจะพูดตรงๆได้เลยว่ามันเป็นตัวละครที่มาเป็นผัด2เลยนะครับเพราะว่า ผัด1ไม่เด่นแต่ผัด2โหดจริงนะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะอย่าเพิ่งไป ตัดท้อน้องมากนะครับ รอดูเลยรอดูบอกเลยเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น skin นะครับผมที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันเป็น skin นะ ไม่ใช่ skin default ของน้องนะครับ ก็ <laughs> น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ก็เนี่ยคือถือเป็นการรีวิว skin ด้วยเลยเนาะจริงๆผมควรจะเอา skin ธรรมดามาเล่นบ้างเนาะเพราะว่าจะได้ดูความแตกต่างของเอฟเฟกต์ด้วยแต่ว่า ลืมนะครับผมแล้วก็เห่อด้วยก็เลยจัดไปนะครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานก็รู้ๆกันนะ ก็โดยรวม skin ผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากนะครับผมสวยแบบไม่ใช่โอเคมากอะสวยเลยนะครับ แบบ โคตรสวยนะครับผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไง แต่ มันละมุนเนี่ยมันแบบ สีมันดูดีมากนะครับ แล้วแบบการเปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากหลังอะไรนี้มันเท่มากเนาะแล้วแบบ ผมก็ชอบตัวละครแนวนี้อยู่ด้วยนะครับ ชอบสีชอบดีไซน์แนวนี้เนาะก็เลยแบบ ถ้าจะจัดผมมองว่าไม่ต้องลังเลนะครับ จัดเลยนะใครมี cubic มีใครจะแลกก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าเน้นแลกใช้งานก็ รอดูก่อนดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งแลกเนาะ คือเข้าใจไง คือผมก็ไม่ได้รวยใช่ไหมเป็นสายฟรีเกมนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็แบบ คือเวลาเราจะแลก skin ด้วยลูกบาศก์72 อันสุดที่รักของเราเนี่ย เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าแบบตัวเราจะได้เล่นมันนานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเผื่อเป็นแบบแซงออนาเล่ไง ดูกูเอามารีวิวได้ ประมาณกี่คลิปไม่รู้แล้วแบบไม่ขึ้น meta ด้วยนะครับ ไม่ได้เล่น Breakout จบเลยนะครับ ชีวิตกู แล้วแบบเข้าใจนะบางคนอย่างผมเนี่ยก็ดวงไม่ค่อยดีนะครับ สุ่ม skin ก็ไม่ค่อยมาเนาะนานๆทีจะมานะครับ skin แต่ละอันแล้วคือ ดาวเกลือก็ไม่ได้หาง่ายๆสำหรับสายฟรีนะครับ ลูกบาศก์อะไรก็ หายากเนาะมันก็เลยนั่นแหละนะครับสำหรับสายฟรีมันยากที่จะตัดสินใจมากเนาะไอการแลก skin เนี่ยผมเข้าใจนะครับคนหนึ่ง ก็เรียกผลัด2มานะครับสำหรับ trick นะครับจะอยู่จุดนี้เลยนะครับผมเราจะหยุด skill แป๊บหนึ่งนะครับพอเก็บปลาครบกดต่อนะครับผมบอกเลยครับว่า แค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยผมรู้แค่จุดนี้นะครับเผื่อมีจุดอื่นด้วยอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะแต่ว่าแค่จุดนี้จุดเดียวบวกคะแนนได้ประมาณ 5-6 ล้านเลยนะครับทุกคนแค่จุดนี้เลยนะครับผมยังไม่รู้เลยนะว่ามีจุดอื่นไหมนะครับแต่ว่า แค่จุดนี้ที่ผมพบเนี่ยแม่งก็ 5-6 ล้านคะแนนแล้วนะครับแล้ว 5-6 ล้านคะแนนนี่เยอะมากนะครับคิดดูทำกับไม่ทำอ่ะ ก็แค่นั้นนะครับสำหรับ trick พิเศษเนาะจริงๆมันไม่ต้องทำก็ได้แต่ตามนั้นนะครับ ก็จากนี้ก็เล่นปกตินะครับมันไม่ได้เล่นยากเลยเนาะเซตนี้มัน แค่ด่านนี้มันมี trick เฉยๆนะครับแค่นั้นเลยนะครับเซตนี้โดยรวมนี้คือ ออกไปทางเล่นง่ายด้วยซ้ำนะผลัดแรกผลัดสองแม่งไม่ต้องยื้ออะไรเลยสัตว์เลี้ยงจัดการให้หมดแล้ว ก็คลิปนี้เรา Peppermint Fever คนเดียวนะครับคนอื่นจริงๆผมอยากจะจริงๆได้ด่านแรกอ่ะผมอยากจะเล่นยูกวานะแต่ว่า ผมไม่อยากจะทำให้ตัวนี้มันดูแย่ไงแบบ หาย10 ล้านนี่เยอะนะเยอะมากๆนะครับผมแล้วแบบไม่มีลำไยด้วยก็เลย เอาเปปเปอร์มินต์ดีกว่านะเพราะเปปเปอร์มินต์จริงๆดีกว่าลำไยด้วยซ้ำนะครับในฐานะอะไรอย่างนี้นะผมก็ ไม่อยากทำให้พีชขาวดูแย่ไงก็ ห่างประมาณ17 ล้านนะครับด่านนี้ถือว่าโอเคนะรับได้นะครับตามที่บอก เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไม skin มันสวยจังวะพอมาดูแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมอาจจะเป็นเพราะผมชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้วก็ได้นะครับแต่แบบ มันสวยจริงๆนะลองดูดิแบบผมยอมแลก background มาเพื่อให้เข้าเลยอะอันนี้นอกเรื่องขอโทษก็ โดยรวมนะครับน้องพีชขาวในฐานะผัดหนึ่งเนี่ยถือเป็นตัวละครที่กลางๆนะครับผมแค่ผัดหนึ่งนะผัดหนึ่งบอกไว้ก่อนด้วยว่า แค่ในฐานะผัดหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็น day one ด้วยนะครับ day one คือแค่วันแรกเนาะอาจจะมีเซตที่แบบ มาพิสดารในอนาคตอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมค่อยมาตามเก็บให้นะครับถ้ามันมีจริงๆแต่ว่าสำหรับในตอนนี้มันกลางๆมันดีกว่าไนอาเน่แต่ว่าไม่ได้ดีกว่าพวกพยาวานเคปสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้นะครับแต่บอกเลยนะว่า ในฐานะผัด2อันนี้เด็ดมากรอดูได้เลยนะครับคือโคตรโหดนะครับอันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาว่าลงให้เลยนะครับถ้าไม่มีปัญหานะคืออยากให้เห็นจริงๆคือ มันโหดมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ